แล้วก็เดินไปเรื่อยๆจ้ะ เดินรอบบริเวณตึกเนี่ยจ้ะ เดินชม ใบไม้ใบหญ้าดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย ก็มีเป็นบางจุดจ้ะ มาเจอต้นมะละกอต้นนี้ก็ ต้นเล็กเหลือเกินจ้ะ มาเจอผักเนี่ย ผัก ยาวๆอันเนี้ย เรียกไม่ถูก ไม่รู้ว่า <laughs> ผักอะไร มะละกอนี่ ผอมแห้งแรงน้อยนี่มาเจอ ไม้ประดับเขา ช่วงนี้ก็เป็นช่วงบ่ายแล้วจ้ะ ดูจากเงาของ ต้นไม้ประดับเนี่ย แดดก็จะแรงหน่อยจ้ะ แต่ลมก็แรง แดดแรงมีลมก็ไม่ร้อนจ้ะ ลมแรงมากจ้ะ ข้างล่างนี่จะมี เครื่องเล่นเนี่ยจ้ะ แต่ป้าจะพูดว่ามีต้นไม้เยอะ มันฟอกอากาศได้นะ พูดถึงว่า เรามาเดินแล้วก็ เย็นสบาย เล่นเครื่องเล่นไป เรื่อยเปื่อย สาย หูฟัง <laughs> ติด แล้วก็หมุนเล่น บางทีกลางคืนมาตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยกลางคืน ถึงตอนเช้าจะเจ็บนะเจ็บแขนความที่ว่าเราไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย ป้าก็มาเดินอยู่ข้างในบริเวณตึกเนี่ยจ้ะแต่ป้าก็ถ่ายออกไปข้างนอก จะมีบ้านคนอยู่จ้ะ แล้วนะป้าว่าเสียงไก่ขันอะไรบางที ดังมาก ผสมกับเสียงนกเสียงอะไรพวกเนี้ย ป้าก็เลย ว่าเอ๊ะมาจากไหนอ๋อ ไม้มันบังอะจ้ะแบบเขาปลูกไม้ไว้เยอะ นะป้าเอาโทรศัพท์แทรกเข้าไป ที่ต้นไม้ ตรงนี้สีสันสวยก็เอาซะหน่อย ก็ยังไม่เอาออก ก็ดอกไม้สีม่วงอีกแล้วจ้ะ แต่นี่เขาจะปลูกเป็นกอไว้จ้ะ อยู่ในกระถางเหมือนเดิมกระถางที่ว่าใหญ่มากอะจ้ะ สงสัยเขาจะหล่อไว้ด้วยปูนนะเนาะ ก็โดดเด่นก็สวยดีจ้ะ กระถางเนี่ย ดอกไม้ก็สวย แล้วก็มาถ่ายมุมนี้จ้ะ เห็นชิงช้าอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวป้าก็เดินไปนั่งเล่น บรรยากาศดีนะป้าก็ตั้งโทรศัพท์ไว้แล้วก็เดินวิ่งเหยาะๆไปนั่งบนชิงช้า แต่ชิงช้านะเป็นไม้อยู่หน่อยนึงแล้วก็เป็นเหล็กอยู่หน่อยนึง <laughs> ตอนบ่ายแล้วไง ร้อนจ้ะ ร้อนขา ป้าก็นั่งเล่นอยู่ พักนึง ลมก็แรงอะจ้ะดูจากใบหญ้าใบไม้ที่ปลิวหน้ากล้องเนี่ยจ้ะ แล้วป้าก็มาติดตามชีวิตนก <laughs> เดินถ่ายนกจ้ะ นกเยอะมาก ตัวนู้นไปตัวนี้มาตัวนู้นไปตัวนี้มา เขาก็เชื่องมากจ้ะ เชื่องแบบให้ป้าถ่ายอะ ถึงตัวนั้นจะบินไปก็เดี๋ยวมีตัวใหม่มาบินมาอีก เหมือนเขามาหาอาหารแถวแถวกอหญ้าแถวหญ้าแถวเนี้ยจ้ะ ตรงสนามบาสเล็กๆเนี่ยจ้ะสนามที่เขาเล่นบาสเล่นบอลน่ะ ดูนกเพลินๆป้าก็นั่ง ดูเพลินๆสักพักอ้าวยกโทรศัพท์มาถ่ายสิ ก็ไม่บินหนีไปไหน ดูแล้วมีความสุขจ้ะ ดูธรรมชาติดูนกดูต้นไม้อะไรเงี้ย บินไปแล้วตัวนั้น ป้าก็ชอบมองนะนก แบบ ต้นหญ้ามาหากินนกมาหากินตามต้นหญ้านะ บนท้องฟ้านั้นก็มีนกบินจ้ะ แต่ป้าไม่ได้เอากล้องขึ้นไปถ่าย บางทีถ่ายไม่ทัน บินผ่านเชียวเชียว ชิวชิว ชิวชิวในกล้องอ่ะ นี่ตรงนี้ก็มีอีกจ้ะ มีหญ้านะ ก็ต้องมีแมลงมีอะไรอย่างเงี้ย นกเขาก็มาหากินค่ะ ดูเขาก็ช่างมีความสุขนะนก มีแหล่งอาหาร <laughs> เพราะว่ามีหญ้ามีดินอยู่ตรงนี้จ้ะ ก็จะมีแมลงต่างๆ แถวแถวสนามเด็กเล่นตรงนั้นจ้ะ สนามบาส สนามเด็กเล่น ป้าก็เดินวนอยู่แถวเนี้ยจ้ะ ก็อยากจะออกไปถ่ายนอกสถานที่เหมือนกัน แต่ว่ายังไม่ได้มีโอกาสออกไปเลยจ้ะ ก็ชมบรรยากาศในนี้กันไปก่อนนะทุกคน ป้าขอขอบพระคุณทุกๆคนมากเลยจ้ะ ที่เข้ามาติดตามเป็นกำลังใจให้ป้า ดูป้าให้จบคลิปนะจ้ะ ป้าขอบพระคุณมากจริงๆจ้ะ ขอบคุณจากใจจ้ะ ป้าก็นำภาพ วิดีโอ ถ่ายตรงนู้นตรงนี้ เห็นบรรยากาศสดใสดีๆ ป้าก็ เพราะว่ามันก็คงจะไม่ค่อยน่าเบื่อเท่าไหร่จ้ะ แต่อาจจะเป็นบริเวณแบบเดียวกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ว่าถ่ายคนละวันกันจ้ะ ธรรมชาติดูเมื่อไหร่ก็เพลินจ้ะทุกคน ไม่รู้นะป้าว่าป้าดูเพลิน เพลิน สำหรับป้า มองนกมองอะไรที่ว่า เขาเดินไปเดินมา ยามเย็นยามบ่าย เนี่ยจ้ะ เขาก็เดินของเขา เขาก็บินเล่นตามภาษานกนะ เรามองเราก็ผ่อนคลายไปด้วย คลิปนี้กว่าป้าจะทำเสร็จเนี่ยโอ้โห ครึ่งวัน แก้แล้วแก้อีกจ้ะ ก็ยังไม่ได้ดั่งใจเพราะยังทำไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ ก็มาเดินตามนกตัวนี้อีกจ้ะ <laughs> เดินตามต้อยต้อยนกก็เดินนำหน้าริ้วริ้วริ้ว ทำท่าบินเหมือนกันแหละ แต่ก็ไม่ยอมบินบินนิดนึง ก็ขึ้นมาข้างบนแล้วจ้ะ นกก็บินผ่านกล้องไปแล้วตัวหนึ่ง ที่ป้าถ่ายเพราะว่ามันสบายตาตรงเนี้ย นกก็บินผ่านไปผ่านมา ก็มีต่างชาติมานอนอาบแดดบ้างอะไรบ้าง แต่ป้าก็พยายามแบบ ไม่อยากถ่ายติดเขา แต่ก็อยากดูธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ นกมากินน้ำ ก็บินไปแล้วจ้ะ ก็เริ่มเย็นแล้วจ้ะตอนนี้ พระอาทิตย์จะลับขอบฟ้าแล้วจ้ะตอนนี้ ก็เป็นช่วงประมาณ6 โมงกว่า ก็มายืนถ่ายอีกมุมหนึ่งจ้ะ พระอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้าแล้วสำหรับวันนี้ ก็ผ่านไปอีกวันหนึ่งแล้วจ้า ป้าขอขอบพระคุณทุกๆคนนะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ป้า ขอบคุณจากใจจ้ะ ขอบคุณมากจริงๆจ้ะ ก็เอาภาพวิดีโอสวยๆ ตอนพระอาทิตย์กำลังจะ ลับขอบฟ้ามาฝาก สำหรับวันนี้ ก็มีนกมีต้นไม้มี อะไรให้ชม แบบเพลินๆไปอะจ้ะ ขอขอบพระคุณมากนะคะทุกๆคน ขอบคุณจ้า ขอบคุณจากใจจริงๆจ้า